สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่แอร์มาพร้อมกับกล่องนี้นะคะ T-TD01 นะไทย Trial Deck ชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยของ Buddyfight นะคะ collabo กับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะซีรีส์นะคะ ออกมาแล้วเป็นเซตแรกเลย เป็นชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยแบบชุดพิเศษนะคะ ในกล่องนี้มี 52 ใบเล่นได้เลย มีสนามและคู่มือเล่นแถมในกล่องด้วย แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่ถือว่าเก่งมากเลยนะ แล้วก็การ์ดสวยมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับทั้งน้องๆที่ชอบบัดดี้ไฟท์แล้วก็เป็นสาวกโคนันนะคะ เอาไปเล่นก็สนุกนะ เอาไปสะสมก็สวยงามเท่เลย ก็ถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่าการ์ดในกล่องจะมีอะไรบ้างและความสามารถจะเก่งขนาดไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แอร์ด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็ไปดูกันเลย ก็เริ่มต้นด้วยตัวหน้ากล่องนี้เลยนะคะ เอโดงาวะโคนันวงเล็บ1นะ หมายเลข1นั่นเอง มีให้ครบเลยนะคะ เป็นการ์ดฟอยล์1ใบ เป็นฟอยล์เส้นๆสวยงามเลยนะ มีรายละเอียดก็คือเขาเรียกฟอยล์ตัดหรือเปล่า ก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นฟอยล์และไม่ฟอยล์คือมีรายละเอียดสวยงามเลย มันดูแบบตรงโคนันมันไม่ฟอยล์ก็เลยดูนูนสวยงามเด่นขึ้นมาเลย แล้วก็มีการ์ดไม่ฟอยล์ให้ในกล่องถึง 4 ใบเลยนะ มาดูความสามารถกันไซส์1นะคะ character size 1พลัง 5,000 กัน 1,000 2 คีเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามใน Final Phase ของเราจนจบ turn นี้ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน Final Phase จากนั้นประกาศประเภทของการ์ด1ประเภท จากนั้นดูการ์ดบนมือคู่แข่งทั้งหมด หากบนมือคู่แข่งมีการ์ดประเภทที่เราประกาศไว้นำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่ง1ใบไปยังช่อง drop และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย นี่ก็ถ้าเกิดเข้ามาใน Final Phase นะ แอบดูมือฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย แถมมีสิทธิ์ตัด gauge ตัด life ของคู่แข่งได้เลยนะคะ ประเภทที่เราประกาศก็อาจจะเป็นพวก monster หรือเวทมนต์อะไรเงี้ยที่แบบเราคิดว่าน่าจะมีแน่ๆอยู่บนมือเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ดูทั้งมือก็เตรียมรับมือได้เลยนะ เป็นนักสืบกับขบวนการนักสืบเยาวชน ไปสืบมือฝ่ายตรงข้ามมาได้ด้วยนะคะ เก่งๆเลยใบนี้ ต่อมาไฮบาระไอ พลัง 3,000 กัน 1,000 1 คีเป็น character size 1นะคะ การ support จากเด็กสาว เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ เพื่อให้เราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม 1 หน่วย จากนั้นหากบนสนามเรามี character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะใบอื่นอยู่ จั่วการ์ด1ใบ ใช้ความสามารถนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn อ๋อโอเค ชุดนี้คำว่า character กับ monster จะเหมือนกันนะคะ เขาเปลี่ยนชื่อหน่อยนึง คิดว่ามันน่าจะแบบเป็นคนน่ะเขาก็ยังไม่อยากใช้คำว่า monster นะ ก็ใช้เป็น character แทนนะคะ แต่ว่า character กับ monster นี่คือเท่ากันเลยนะ ส่วนเวทมนต์ก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
Okay.
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้ชื่ออะไรแทนนะ ต่อมา เป็นโยชิดะอายูมินะคะ character size 0พลัง 2,000 กัน 1,000 1 คี character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะใบอื่นบนสนามเราทุกใบ power บวก 2,000 บวกพลังให้กับเหล่านักสืบได้เลยนะคะ อันนี้เป็นขบวนการนักสืบเยาวชน ต่อมาโคจิมะเกนตา character size 1พลัง 6,000 กัน 3,000 2 คีนี่พลังเยอะเลยนะ พลังถึง 6,000 เลย อันนี้มี move ด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าตัวใหญ่ก็ยัง move ได้นะ อันนี้เป็นขบวนการนักสืบเยาวชนนะคะ ให้มา 2 ใบ แล้วก็ซึบุรายะมิซึฮิโกะไซส์1พลัง 5,000 กัน 2,000 2 คีอันนี้ไม่มีความสามารถอะไรนะคะ ไปตีรัวๆอย่างเดียว ว้าว แล้วก็โมริรันนะคะ อีกหนึ่งรูปสวยงาม ไซส์1พลัง 4,000 กัน 2,000 2 คิกำลังใจจากเพื่อนสมัยเด็ก เมื่อโคนันหรือคุโดชินอิจิเข้าสู่สนามเรานำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม 1 หน่วย และจั่วการ์ด 1 ใบ ใช้ความสามารถนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn นะคะ แล้วก็โคนันและคุโดชินอิจิบนสนามเราได้รับ power บวก 5,000 อันนี้มี penetrate ด้วย เป็นนักเรียนมัธยมปลายและนักคาราเต้ตีทะลุเกราะไปเลย ต่อมาคุโดชินอิจิเบอร์ 1 นะคะ เป็น character size 2พลัง 8,000 กัน 3,000 2 คีนำโคนันบนสนามเราไม่เกิน 1 ใบกลับขึ้นมือและจ่าย 1 gauge เมื่อเริ่มต้น Final Phase ของเรา เราสามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามเรากลับขึ้นมือ เพื่อ call โคนันจากบนมือไม่เกิน 1 ใบ โดยจ่ายค่า call cost อันนี้มี Double Attack นะคะ เป็นนักเรียนมัธยมปลายและนักสืบอันนี้ก็มี combo ของโคนันง่ายๆเลยนะคะ ก็ถ้าเรามีโคนันอยู่ในสนามนะ เราลงชินอิจิขึ้นลงมา ก็นำโคนันกลับขึ้นมือและจ่าย1 gauge ใช่ไหม แล้วก็ตี Double Attack ไปนะคะ ตีเสร็จเรียบร้อย เริ่มต้น Final Phase ของเรา ก็นำอันนี้กลับขึ้นมือ แล้วก็ call โคนันลงมา โคนันลงมาใน Final Phase ก็ตีได้นะคะ แถมได้แอบดูมือฝ่ายตรงข้าม และมีสิทธิ์ตัด gauge กับยิง life ฝ่ายตรงข้ามได้เพิ่มด้วย เป็น combo ที่ง่ายแต่ว่าเก่งเลยนะ ต่อมาอากาสะฮิโรชิ character size 1พลัง 4,000 กัน 2,000 1 คีจ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำ character ที่มีคำว่าขบวนการนักสืบเยาวชนในคุณลักษณะจากช่อง drop เราไม่เกิน 1 ใบกลับขึ้นมือ ชุบชีวิตขบวนการนักสืบเยาวชนได้นะคะ อันนี้มี move ด้วย โอ้โห ตัวใหญ่แต่ move ได้อีกแล้ว นี่เป็นศาสตราจารย์นะคะ ต่อมาโมริโคโกโร่เป็น character size 3พลัง 10,000 กัน 6,000 3 คีนำการ์ดจากช่อง drop เรา 2 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย 2 gauge โอ้ได้ 2 soul เลยนะ จ่าย 2 gauge มี penetrate move แล้วก็ soul guard ด้วย ให้มา 4 ใบเลย ต่อมาเอโดงาวะโคนันเวอร์ชั่น 2 นะ มาเวอร์ชัน2 แล้ว character size 1พลัง 4,000 กัน 2,000 1 คีกลับคืนร่างเดิม เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม สามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเรา1ใบ เพื่อค้นหาคุโดชินอิจิจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือสลับกองการ์ดและนำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ใช้ได้ turn ละ1ครั้งนะ ก็คือได้หาคุโดชินอิจินะคะ ได้ gauge ด้วยเก่งเลยนะ เป็นนักสืบกับขบวนการนักสืบเยาวชน มีโคนันร่าง2แล้วก็มีคุโดชินอิจิร่าง2ด้วยนะคะ character size 2พลัง 6,000 กัน 3,000 2 คิจ่าย1 gauge นำการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ เมื่อการ์ดนี้ link attack กับ run การ์ดนี้ได้รับ critical บวก 2 จนจบการต่อสู้ไป link attack กับ run นี่บวก 2 คิตีโหดเลยนะ อันนี้มี soulguard กับ penetrate ด้วย ต่อมานาฬิกายิงเข็มยาสลบนะคะ เป็นอีเวนต์นะ จริงๆมันก็คือการ์ดเวทมนต์นั่นแหละ อีเวนต์กับเวทมนต์คือการ์ดประเภทเดียวกันนะคะ จ่าย1 gauge counter ทำลาย character บนสนามคู่แข่ง1ใบ หากบนสนามเรามีโคโกโร่อยู่ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบแทนนะถ้าเกิดมีโคโกโร่อยู่ก็ทำลายการ์ดได้เลยเลือกได้เลยนะคะทำลายการ์ดก็คือทำลายได้ทั้ง item monster หรือว่าการ์ดเวทมนต์นะก็ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาเข็มกลัดขบวนการนักสืบเยาวชนจ่าย1 gauge และทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบค้นหา character ที่มีคำว่านักสืบเยาวชนในคุณลักษณะจากกองการ์ดไม่เกิน2ใบขึ้นมือร่ายการ์ดนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn อันนี้ก็คือหานักสืบเยาวชนได้2ใบเลยนะ สายรัดกางเกงยืดหดได้ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี หากบนสนามเรามี character ที่มีคำว่านักสืบในคุณลักษณะ2ใบหรือมากกว่านำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge สารท้าจากจอมโจรคีดนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่ง1ใบลงช่อง drop เพื่อนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย จากนั้นถ้าการ์ดในช่อง gauge คู่แข่งมี2ใบหรือน้อยกว่า เราได้จั่วการ์ด1ใบโหได้ทั้งตัด gauge เขาเราได้ gauge เพิ่มได้พลังชีวิตเพิ่มแถมถ้าคู่แข่งมี gauge น้อยเราได้จั่วเพิ่มอีกนะโหได้กันรัวๆไปเลย คู่หูเพื่อนสมัยเด็กร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อ character บนสนามเรากำลังต่อสู้อยู่เท่านั้น เคาน์เตอร์เลือก character บนสนามเรา1ใบที่กำลังต่อสู้อยู่ การ์ดนั้นได้รับ power บวก 4,000 defense บวก 4,000 จนจบการต่อสู้ หากการ์ดที่เลือกนั้นคือชินอิจิหรือรันได้จั่วการ์ด1ใบและ item นะคะ รองเท้าเตะเสริมพลัง พลัง 5,000 1 คีจ่าย1 gauge โคนันบนสนามเราได้รับ power บวก 3,000 defense บวก 3,000 เราสามารถสั่งโจมตีได้แม้มี character ในช่องกลาง ก็คือการ์ดใบนี้โจมตีได้แม้มี monster หรือ character บนช่องกลางนะคะ เมื่อโคนันบนสนามเราออกจากสนามโดยการ์ดของคู่แข่ง เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่บนสนามแทนได้ นี่ก็คือเหมือนตายแทนโคนันได้โอ้โหต่อมาเป็นการ์ด special นะคะ ก็คือเป็นไม้ตายนั่นเองนะ ลูกเตะที่เสริมพลังแล้ว ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีโคนันอยู่เท่านั้น จ่าย4 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 3 หน่วย และความเสียหายนี้ไม่สามารถลดลงได้ หากเราสวมใส่รองเท้าเตะเสริมพลังอยู่ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 5 หน่วยแทน และความเสียหายลดลงไม่ได้ด้วย ก็คือปกติจะยิง 3 หน่วยนะ แต่ถ้าเกิดมีรองเท้าเตะเสริมพลังยิงไปเต็มๆ 5 หน่วยเลย แล้วก็ flag โคนันนะคะ flag ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ใช้การ์ดที่มียอดนักสืบจิ๋วโคนันก็คือสัญลักษณ์นี้ได้เลย และสุดท้ายเป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องแต่ละกล่องได้ไม่เหมือนกันนะคะ กล่องนี้พี่แอร์ได้ flag เช่นกันนะของยอดนักสืบจิ๋วโคนัน โอเค อันนี้ก็เป็นกล่อง T-TD01 นะคะ ชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยของโคนันนะ 1 กล่องเล่นได้ 2 กล่องเก่งเลย ใครชอบก็ซื้อไปเล่นได้นะคะ มีขายทั้งแบบกล่องเต็มมีสุ่มฟอยล์แบบกล่องไม่มีสุ่มฟอยล์หรือว่าการ์ดฟอยล์แยกบัดดี้แหลกก็เก่งๆ เท่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ อยากได้สินค้าอะไรสั่งซื้อได้ที่ vgcardshop.com นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เวลาพี่แอร์ลงคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย สำหรับวันนี้พี่แอร์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย